กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ใจแม่นหมาจะอยู่อันนี้ ใจ โอ้ยเจ้าคือบ่เอาข้าวมาให้มันกินแหน่ โอ้ยเหลือหมาเฒ่า มันคือจ่อยแท้มันได้กินข้าวอยู่ เจ้าของบ่อยู่เหลือแต่หมาพี่น้อง เขาจะเอามาอยู่นำมันผัด มันบ่เคยอยู่เนาะมันใหญ่แล้วมันน้อยยังว่า ใจ มันนอนในไสมันอยู่ในไสนี่นะ มันได้กินข้าวอยู่เขาให้มันกินอยู่ มันสิบ่มีแรงย่าง เจ้าก็ไปขอข้าวนำเขาเจ้ามาให้มันกินหน่อยกว่า เจ้า บ่จักก็บ่ได้ถือออกมานำแหล้ว เฒ่า เจ้าคือบ่ไปขอข้าวนำเขาเจ้าน่ะเจ้าปั้น เจ้าเจ้าบ่เคยรู้จักเขาเจ้าน่ะ ไปขอมาให้มันกินแหน่อีตนกับบาปสาดมัน
มันบ่กินดอก
โอ้ยดีใจ
ชมเหมือนเดิม
เฮือนบ่มีคนอยู่มันก็แบบซี้แหล้ว เบิ่งอะ อันนี้เป็นห้องนอนลาวพี่น้องแต่เรายังอยู่
นี่ไปงัดที่
อืม มีไผงัดดอก เขาสิงัดเอาหยัง งัดเอาเสื้อขาดบ่
ยังเหมือนเดิม แคบมันยั่งไหม
หึ
แคบมันยั่งไหม
ยังก็ไหวแล้ว
เอาไว้มันเบิดคุณภาพ
ห่วย
สวัสดีพี่น้อง มา เลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นพี่น้อง มันมีคนอยู่ก็หลายมื้อแล้วบ่ได้มาจอด บ่มีหยังเป็นตานั่นหรอกพี่น้อง รถในห้างเลยสิ โอ้ตีนยังใหม่อยู่มึง
อืม
มาหันตีนออกช่องขาง เอาไปใส่ตีน
อีต้นมาตัวนั้นในใจ เดี๋ยวเราเขาเจ้าเกลือมันอยู่ดอกเนาะในเฮือนใกล้ๆนี่
โอ้ยหนูก็ตาย
ฮะ
หนู
ไม่ใช่เอาไปถิ่มแน่
มันแห้งเลย
หยิบเอาหยิบเอา
บ่บ่
ปีออกนอกพู เชื่อปล่อยมันเน่าเห็นมันตายก็ดิ แกงห้างดอยๆอยู่ มีม้าสองโตวตัวหนึ่งนะเขาจะเอาไปพี่น้องเขาจะเอาไปเลี้ยง แต่ม้าเฒ่าตัวนี้นะ เขาเจ้าบ่ได้เอา
มันผึ่งกับกาวหนา กาวยังใช้ได้อยู่ เอามือ
เขาเจ้าบ่ได้เอาไปม้าตัวนี้
ออกไปไพ่ยังได้ประโยชน์ เดี๋ยวมือเนี่ย ลูกศิษย์
สรุปนี่จะมาจอบเฮือนหรือจะมาเอาของเดี๋ยวนี้
เอ้า รูปนี้ยังบ่ได้แกะ
โอ้ยเฮ้ยมันอยากกินข้าวไปขอข้าวมาให้มันกินหน่อยนะ
โอ้ย วะ ดู
ใจโอ้ยมันอยากกินข้าวอะไร
อยากเขาวะ อยากเขาวะ
อันน่ะ เฮ้ยเอาเสือน่ะกินก็ได้ใจ ไปเอาข้าวก็ได้ เอามาให้มันกินหน่อย มันว่าเจ้าของมันมา หมอเห็นขายประตูหมอว่าเจ้าของบ่มา ที่แท้บ่แม่น แกล้งหางดอยๆ ตากะโกน เสียงเบาใจเที่ยวมาเกลือข้าวเอานะพี่น้อง เฮิงๆออกมาเกลือเทื่อหนึ่ง แม่กับพ่อมันก็พากให้เขาเจ้าในข้างเรือนนี่เบิ่งให้อยู่ พากให้เบิ่งให้เกลือข้าวให้อยู่ เขาเจ้าก็สิเกลือมันอยู่ดอกเนาะ นอนอยู่แถวเรือน นอนอยู่แถวหน้าเรือนนี่แหละนี่ เอาผ้าขาดมาให้มันก่อน อุ๊ยอยากกินข้าวอหลีกะบาปมัน
ตายเลยได้มาดำ
ตายแล้ว
ตายตั้งแต่อีโผไป
มันเป็นหยังมันคือตาย
นั่นแหละเจ้าของมาอยู่กันได้ตาย
หมาดำหรือหมาแดง
มาดำเลยดำตัวเป็นตะแพงหันดิ
อันนี้ยังว่ามันเคยอยู่เนาะ ปีก่อนซุเพิ่นไปกรุงเทพก็ปะมันอยู่พี่น้อง ปะมันอยู่มันก็อยู่มันก็รอดตาย
พระเจ้าเกลือมันอยู่ยามเช้า
เออ
เกลือกับมันบ่ไปนี่แหละคันมันไปใครอยู่ มันมันบ่ได้ไปนอนเฮือนกับเจ้า ไปนอนเพื่อไปแถวนี้
เขาเอามาถิ่มมันมัน เจ้าก็ ว่างก็ขี่เอาข้าวขึ้นมามัน ลูกชายหาเลาะสังเกตการณ์ เลาะเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเรือนบ่มีคนอยู่เนาะ
มันงัวเขาเจ้าเข้านี่
อืม
มันบ่มี มาเพื่อเจ้าของมาผู้ดี มันนั่นเขา
โอ้จะเฮิงบ่ได้เจ้าของสิมา สี่ห้าปีพู้นบ่จัก
คือสิไปอยู่แล้ว
สี่ห้าปีหกปีพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยเผื่อเจ้าของสิมาก็ดิ จักจักปีแหละเนาะ
โอ้ยสั่นก็คือ
ส่ำเพิ่นได้ทึนได้ฮอนมาตั้งโตพู้นแหละ วิดหนี้วิดสินพู้นแหละ เพิ่นจั่งสิมา ไปมามันก็ยากเนาะ ไป ไปมาไปมามันก็ ลำบากต่อการเดินทาง คันได้ไปแล้วก็หาให้มันคุ้มค่า ถ้าอยู่ดีมีแรงก็หลายปีอยู่ดอกแม่เพิ่นจั่งสิมา หมาตัวนี้ก็จักสิอยู่รอเจ้าของฮอดมื้อมาหรือบ่
เจ้าของแพงแต่ได้นี่ ไม่ว่าจะจอยได้นี่ก็เจ้าของแพงแต่ได้แต่ตรง
หมามันมีอายุแต่สิบเอ็ดปีแม่ว่า คันมันบุญมีมันอยู่อีกจักสี่ห้าปีไคอยู่หัก อื้อ จักแหล้ว
จักปีแล้วนี่
น่ะหมาตัวนั้นสิมาญาดมันกินน่ะ เสะ
เดี๋ยว
ตีนไปแม่ใจ
เดี๋ยวเอาเลย
อย่าคาบนำเขาติ
หามุกเลย
ซ้อมมันจะก่อนมันขี้ขาวเบิดจะก่อนจังไปเขาสิญาติมัน เจ้าก็จะไปยืนซ้อมมันกว่า
มันมีแก้วเลย
โอ้ยมันเฒ่าเลย
เดี๋ยวจะเริ่มล่น เนี่ยเสือเขาใหม่ๆเลยเอามาถิ่มเลย
ห่วยมันบ่มีไผใส่แล้วมาแหวนมานอน
อ๋อ
เขาเจ้าก็เกลือมันอยู่บ่
เยอะอยู่
เกลือแต่เกลือกับมันไปแล้วเนาะจังเกลือ หิวพู้นแหล้วหิวแห้งพู้นแหล้วหิวแห้งแล้วก็ไป ให้กินอิ่มแล้วนี่ก็บ่ไปแล้วนอนแล้วบัดนี้ก็เฒ่าแล้วเด้ กระดูกกังย่างอยู่
เขาเอง เขาเป็นอะไรโต
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี